โอ้พระเจ้า <laughs> ลูกพอแล้วพอกันที <laughs> ลูกยอมแพ้ <laughs> และพระเจ้าก็ตอบว่าพูดจบหรือยัง พระคัมภีร์บอกไว้ไม่ใช่ว่าฉันคิดเองนะบอกว่าข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าฉันพร้อมแล้วสำหรับทุกสิ่งฉันมีกำลังพร้อมสำหรับทุกสิ่ง ลูกสาวคนหนึ่งของฉัน มีเอ่อ มีซีสต์อยู่ที่รังไข่ของเธอ และมันค่อนข้างใหญ่ฉะนั้นการที่จะกำจัดมันออกไป เขาจะต้อง ทำการผ่าตัดท่อไตแล้วเธอจะต้องใช้เวลานานเป็นปีปีครึ่ง ที่มี ขดลวดอยู่ในท่อไตของเธอเธอไปไปมามาที่โรงพยาบาลและกระเพาะปัสสาวะของเธอก็ติดเชื้อเข้าๆออกๆอยู่อย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้ผลอีกต่างหากเธอพยายามจะหลีกเลี่ยงการผ่าตัดการผ่าตัดที่ใหญ่กว่าเดิม เป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆคือเขาจะมีวิธีการรักษาใหม่ๆอยู่เรื่อยเธอก็คิดว่ามันจะต้องได้ผลก็เลยมีความหวังแล้วคิดว่ามันจะจบสักทีรู้ไหมเวลาที่คุณคิดเอาไว้ว่ามันจะจบแล้วมันก็จะมีอะไรเข้ามาแทรกอีก โอ้ยเธอทำงานเกี่ยวกับสื่อสื่อหนังสือของฉัน แล้ว เธอก็ได้อ่านหนังสือเล่มนี้เมื่อไม่นานมานี้เอง แล้ว ก็มีเรื่องใหม่ที่ทำให้เธอผิดหวังเกิดขึ้นอีก เกี่ยวกับ เรื่องสุขภาพของเธอแล้วเธอก็พูดหลังจากที่อ่านหนังสือจบแล้วเมื่อมีเรื่องนี้เข้ามาแทนที่เธอจะคิดว่า ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้ว เธอบอกว่าความคิดแรกของเธอก็คือฉันผจญทุกสิ่งได้โดยพระคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลังในตัวฉัน ฉันบอกได้เลยว่าถ้าคุณเปลี่ยนความคิดของคุณใหม่คุณก็จะช่วยตัวเองออกจากความโศกเศร้าได้มากเลยความโศกเศร้าเป็นตัวเลือกหนึ่ง ถ้าคุณอยากจะเศร้าต่อไปก็ให้คิดเรื่องคิดเรื่อง ที่จะทำให้คุณเศร้านั่นแหละ แต่ถ้าคุณไม่อยากจะโศกเศร้า อย่างนั้นก็ ให้ตัวเองคิดเสมอตัดสินใจเลยว่าพอแล้วคืนนี้ฉันจะเริ่มเปลี่ยนความคิดใหม่ฉันไม่สนว่ามันจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ฉันจะไม่คิดว่าฉันกำลังมีชีวิตอยู่ในถังขยะพระเจ้าทรงสถิตอยู่ข้างฉันพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีในชีวิตของฉันฉันจะให้พระองค์เปลี่ยนความคิดของฉันใหม่ด้วยพระวจนะของพระองค์ และสิ่งที่สำคัญกับฉันมากๆก็คือการที่พวกคุณบางคนคิดว่าก็ฉันไปโบสถ์ทุกสัปดาห์จอยซ์มันไม่ช่วยอะไรเลยเหรอไม่ คุณจะต้องฝึกตั้งใจที่จะคิดให้ถูกต้อง เพราะอย่างนั้นพระคัมภีร์ก็เลยบอกให้เราใคร่ครวญ พระวจนะของพระเจ้า ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าแล้วรู้ไหมคริสเตียนหลายคนกลัวพระวจนะของพระเจ้าทุกวันนี้ เพราะว่ามันถูกนำไปใช้อย่างสุดโต่งกับศาสนาที่ผิดๆแม้กระทั่งกับเรื่องที่เป็นของยุคใหม่ๆเพราะฉะนั้นตอนนี้คริสเตียนเราก็เป็นเหมือนกับโอ้ใคร่ครวญเหรอเออไม่ พระเจ้าตรัสกับโยชูวาว่าแต่เจ้าจงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนการใคร่ครวญหมายความว่าให้เราคิดเรื่องนั้นทบทวนซ้ำไปซ้ำมาในความคิดและพูดทบทวนพระวจนะนั้นเสมอนั่นเป็นความหมายที่แท้จริงของคำคำนี้ถ้าคุณค้นดูในภาษาฮิบรูคือการคิดทบทวนซ้ำไปซ้ำมาในความคิดเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วฉันอาจจะนั่งที่ไหนสักแห่งเช้านี้แล้วก็ใคร่ครวญได้หรือคุณจะใคร่ครวญขณะที่คุณกำลังวิ่ง ก็แล้วแต่ สิบครั้งให้คุณคิดและใคร่ครวญ ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้เมื่อพระองค์อยู่เคียงข้าง ฉันจะไม่เป็นผู้แพ้ฉันจะไม่ยอมแพ้ลูกจะทำทุกอย่างที่ลูกจำเป็นต้องทำลูกจะไม่กลัวในชีวิตนี้ลูกจะไม่ขี้ขลาดลูกจะสู้ ลูกจะทำทุกอย่างที่พระองค์อยากให้ลูกทำพระเจ้า ลูกอยู่นี่แล้วพระองค์ไว้ใจลูกได้ลูกจะไม่ยอมแพ้ลูกจะไม่ถอนตัวลูกจะทำทุกอย่างที่เข้ามา ในชีวิตลูกให้คุณทำแบบนี้วันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าฉันหมายถึงคุณอาจจะเริ่มจากเจ็ดวันตามที่ฉันได้แนะนำไว้ฉันหมายถึงแม้ว่าจะพ้นไปสัปดาห์หนึ่งแล้วคุณก็จะเริ่มคิดอะไรเปลี่ยนไปคนเรามักจะลังเลกับอะไรหลายอย่างเกินไปความลังเลนั้นก็จัดอยู่ในประเภทของความกลัว ฉันลังเลที่จะล้างจาน ฉันลังเลที่จะซักผ้าฉันลังเลที่จะต้องไปซื้อของ ฉันลังเลเวลาขับรถบนถนน บางคนพอถึงเวลาที่การประชุมเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งนี้เสร็จสิ้นลงถ้าคุณไม่ระวังตัวให้ดีคุณก็อาจจะลังเลที่จะกลับบ้าน ฉันลังเลที่จะต้องกลับบ้านเพราะว่าฉันรู้ว่าลูกๆคงจะไม่ทำอะไรตามที่ฉันสั่งเอาไว้ และพอฉันกลับไปฉันต้องโมโหเห็นไหมว่าเราเป็นยังไงคุณกำลังคิดไว้ล่วงหน้า ว่าเมื่อคุณกลับไปถึงบ้านคุณจะต้องทำอะไรแย่ๆแล้วพวกเขาก็จะคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยจริงๆแต่คุณเองก็ยังทำอย่างนั้น ฉันลังเลเรื่องนั้นฉันลังเลเรื่องนี้อย่าปล่อยให้ตัวเองลังเลอะไรอีกเลย คุณจะให้ตัวเองลังเลเพื่ออะไรกันเพราะยังไงคุณก็ต้องทำอยู่ดี ฉันไม่อยากทำอย่างนั้น ฉันไม่อยากทำอย่างนี้ ฉันไม่อยากพยายามจะหลีกเลี่ยงช็อกโกแลตเลยพอมาถึงที่นี่แล้ว คุณไม่ต้องลังเลเลยแค่ตัดสินใจว่าคุณจะกินหรือไม่กินถ้าคุณไม่อยากกินก็ไม่ต้องกินแต่ถ้าคุณอยากกินก็กินเลย มันไม่ยากเลย คุณไม่จำเป็นต้องกินถ้าคุณไม่อยากกิน โอ้ใช่ฉันอยากกินคุณรู้ไหม คุณไม่รู้หรือว่ารู้ไหมว่าทำไมคุณถึงมีปัญหาเรื่องนี้เพราะว่าคุณกำลังกรอกหูตัวเองว่าคุณมีปัญหานี้อยู่ คุณบอกตัวเองว่าคุณมีปัญหาฉันจำเป็นต้องได้กินช็อกโกแลตทุกวันไม่ไม่เลยถ้าคุณต้องไปอยู่ที่ที่ไม่มีช็อกโกแลตคุณก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ ฉันยืนยันคุณอยู่ได้แน่นอน ถ้าเกิดว่าในร้านขายของเขามีกระป๋องการอัศจรรย์ขายแล้วก็ จะมีใครบ้างที่จะรีบไปที่ร้านนั้นแล้วก็ไปซื้อมันมาเป็นกระตัก เอาละฉันอยากจะบอกอะไรสักอย่างการอัศจรรย์มาในรูปแบบของความเป็นไปได้ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ คุณจะได้กระป๋องของการอัศจรรย์แน่เมื่อถึงเวลาที่คุณต้องการฉันทำได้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  ฮู้ฉันได้รับพระพรมากกว่าที่คิดซะอีก ตั้งความคิดไว้ สำหรับความสำเร็จ ให้เราเป็นคนที่ ไม่ยอมแพ้ เมื่อคุณตื่นขึ้นมาตอนเช้าถ้าคุณเริ่มลังเลอะไรบางอย่างนี่คือสิ่งที่คุณควรจะพูดวันนี้ฉันจะไม่ลังเล ฉันจะไม่ลังเลกับอะไรทั้งสิ้นที่ฉันจะทำในวันนี้จริงๆแล้วฉันจะไม่แค่ไม่ลังเลเท่านั้นฉันจะมีความสุขกับมันด้วย ฉันจะมีความสุขกับการจราจรฉันจะมีความสุขกับการล้างจานฉันจะมีความสุขกับการทำความสะอาดบ้านฉันจะมีความสุขกับทุกอย่างที่จะทำในวันนี้เพราะว่านี่เป็นสิทธิของฉันในฐานะลูกของพระเจ้า โอเคเห็นไหมบางคนแค่มองหน้าคุณก็ดูออกแล้วมันเหมือนกับ อ๋อคุณจอยซ์คุณไม่รู้หรอกว่าฉันรู้สึกยังไง แต่ฉันก็บอกคุณไปแล้วว่าทำไมคุณถึงได้รู้สึกอย่างที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ที่คุณรู้สึกแบบนี้ก็มาจากความคิดของคุณเอง วู้ฮู้ฮาเลลูยา ก็ฉันรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขอ่ะฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะมีความคิดที่ไม่ดีและจะมีความสุข คุณจะไม่มีความคิดแย่ๆความโมโห แต่ยังชื่นชมยินดีและมีความสุขอยู่ได้ คุณต้องตรวจสอบความคิดของคุณให้ดี และฉันอยู่ตรงนี้และสัญญากับคุณว่าตามพระวจนะของพระเจ้าและประสบการณ์ส่วนตัวของฉันว่าชีวิตของคุณจะชัดเจนพระสัญญาของพระเจ้ามีไว้สำหรับทุกคนไม่มีใครจะไม่ได้รับ ผู้ใดที่ต้องการ ฉันไม่ได้กำลังสอนเรื่องการควบคุมความคิดหรือการคิดในทางบวก แต่ฉันอยากจะถามอะไรสักอย่าง ถ้าคุณต้องเลือกระหว่างการคิดในแง่บวกกับแง่ลบ ทำไมคุณถึงชอบเลือกคิดในแง่ลบล่ะ ก็เพราะว่าความคิดแง่บวกพวกนั้นมันไม่จริงเลยสักนิด แล้วไงอ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบนั้น แล้วมันเป็นยังไงล่ะ มันก็แค่การควบคุมความคิด คุณก็ควรควบคุมความคิดตัวเอง เพราะถ้าคุณไม่ทำ มันก็จะควบคุมให้คุณ ฮู้ฉันไม่ควรจะตื่นเต้นเกินไปนะ เดี๋ยวฉันจะเหนื่อย คุณต้องรู้จักตัวตนของคุณและสิ่งที่คุณทำได้ ฉันเป็นลูกของพระเจ้า ฉันได้รับการเจิม พระองค์ทรงสถิตอยู่ในฉัน ฉันได้รับความรอด ฉันได้รับการเติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉันมีความคิดของพระคริสต์ เชื่อฉันเถอะ ตอนนี้ในชีวิตของฉัน ฉันพูดวันละหลายๆครั้งว่าฉันมีความคิดของพระคริสต์ เพราะนานๆครั้งเวลาที่ฉันพยายามหาอะไรบางอย่างขณะที่ตามหา ก็ยังคิดไม่ออกว่ามันอยู่ที่ไหน เอาล่ะคุณอยากฟังเรื่องตลกที่สุดที่จะได้ฟังจากฉันไหม รู้ไหมตอนนี้ฉันเริ่มโตขึ้นมาอีกนิดนึง <laughs> ฉันก็ได้พบว่าฉันไม่สามารถคิดอะไรหลายๆเรื่องในคราวเดียวกันได้ เหมือนเมื่อก่อนที่ฉันเคยเป็น คือความจำฉันยังดีอยู่ แต่ฉันจะคิดได้ทีละหนึ่งเรื่องหรือสองเรื่องแค่นั้น ไม่ใช่แปดเรื่อง และในเช้าวันก่อนฉันก็ คือมีหลายอย่างเกิดขึ้น มีคนโทรเข้ามาโน่นนี่นั่น ทุกอย่างไม่ได้เป็นตามที่มันควรจะเป็น ฉันก็พยายามจะออกจากบ้าน ฉันกำลังจะไปสาย สิ่งสุดท้ายที่จะทำก่อนจะออกจากบ้านก็คือพาหมาออกไปถ่ายก่อน แล้วก็พากลับเข้ามาให้รางวัลมานิดหน่อย พามันออกไปนอกบ้านไปเอาของให้มันกิน แล้วก็ใส่ในปากฉันแทนที่จะใส่ปากมัน ทีนี้เรื่องตลกประจำบ้านเรื่องใหม่ก็คือระวังแม่ให้ดีนะ ตอนนี้แม่กินอาหารหมาแล้ว วันถัดมา ฉันกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า ฉันคิดว่าจะโยนชุดชั้นในลงในตะกร้าเสื้อผ้าสกปรก แต่ฉันโยนลงในถังขยะ แล้วฉันก็คิดว่าโอเค เรื่องแบบนี้ต้องไม่มีอีก ฉันมีความคิดเหมือนพระคริสต์ เพราะคุณรู้ไหม ฉันถูกล่อให้พูดว่ายังไง ฉันไม่รู้ว่าสติสตางค์ของฉันหายไปไหนหมด สมองของฉันทำงานไม่ปกติเหมือนเมื่อก่อน ฉันบอกเลยว่า หวังว่ามันคงไม่ได้เกี่ยวกับอัลไซเมอร์อะไรนั่นหรอกนะ ฉันจำอะไรไม่ได้แล้ว ฉันจะไม่คิดแบบนั้น ฉันมีความคิดเหมือนพระคริสต์ นึกออกไหมฉันคิดว่าพระเจ้าคงไม่อยากให้ฉันทำอะไรทีเดียวแปดอย่างดังนั้นพระองค์อาจจะไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อีกหรือบางทีฉันอาจจะต้องลดจำนวนสิ่งที่ฉันต้องทำในเวลาเดียวกันแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าสมองของฉันผิดปกติไปแล้วคุณจะต้องระวังให้มากว่าซาตานจะเอาอะไรมาใส่ความคิดของคุณ เอาละเรามาดูผู้วินิจฉัยบทที่หกมาดูชายคนนี้ ที่ไม่เชื่อว่าเขาทำสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าเขาสามารถทำได้ ผู้วินิจฉัยบทที่หกเริ่มในข้อสิบสอง โอ้สุดยอดเลยฉันได้สิบสองแต้ม คือทีมงานของฉันคงจะท้ากันว่าฉันจะสามารถพูดเรื่องนี้จบทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้หรือเปล่า <laughs> ขอบคุณ แต่ฉันจะพยายามให้ดีที่สุด ผู้วินิจฉัยบทที่หกเริ่มในข้อสิบสอง ผู้ชายคนนี้ชื่อว่ากิเดโอนที่พระเจ้าอยากจะใช้เขาฉันจะบอกคุณคืนนี้ว่าหลายคนกำลังเป็นเหมือนกิเดโอนพระเจ้าอยากจะใช้คุณ แต่ถ้าคุณไม่มองตัวเองอย่างที่พระเจ้ามองแล้วก็ ถึงแม้ว่าพระเจ้าจะพยายามเรียกให้คุณทำอะไรบางอย่างคุณก็ไม่มีทางเชื่อว่าตัวเองทำได้ คุณต้องเชื่อว่าไม่ว่าพระเจ้าจะทรงเรียกให้คุณทำอะไรคุณก็ทำได้แน่ๆ การอัศจรรย์จะมาพร้อมกับการทำได้ ไม่ใช่จากที่เราคิดว่าทำไม่ได้ทูตของพระเจ้าปรากฏแก่กิเดโอนพูดกับเขาว่าตอนนี้ทูตสวรรค์ปรากฏต่อหน้าชายคนนี้คือถ้าคุณมีแต่ความสงสัยและไม่เชื่อไม่มีอะไรจะมาหลอกคุณได้แน่ทูตของพระเจ้าปรากฏแก่กิเดโอนพูดกับเขาว่าเจ้าบุรุษผู้กล้าหาญเอ๋ยพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเจ้านั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้ามองเห็นเขาเจ้าบุรุษผู้กล้าหาญกิเดโอนจึงทูลท่านผู้นั้นว่าท่านเจ้าข้าถ้าพระเจ้าทรงสถิตกับพวกเราแล้วไฉนเหตุเหล่านี้จึงเกิดขึ้นแก่เราเล่า และการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ซึ่งปู่ย่าตายายเคยเล่าให้เราฟัง ว่า พระเจ้าทรงนำเราออกจากอียิปต์ไม่ใช่หรือแต่สมัยนี้พระเจ้าทรงทอดทิ้งเราเสียแล้วและทรงมอบเราไว้ในมือของพวกมีเดียนเขาตอบสนองแบบไหนกัน ตอนที่ทูตสวรรค์ปรากฏตัวและบอกเขาว่าเจ้าบุรุษผู้กล้าหาญเอ๋ยเจ้าผู้กล้าหาญไม่มีความกลัวใดๆ <laughs> อ๋อพระเจ้า อ๋อท่านเจ้าข้า ฉันหมายถึงฉันมองเห็นผู้ชายคนนี้ที่หดหัวอยู่คิดว่าตัวเองไม่มีค่าอะไรโอ้ท่านเจ้าข้า ถ้าพระเจ้าอยู่กับข้าจริงๆแล้วทำไมจึงเกิดเรื่องแย่ๆอย่างนี้ขึ้นเล่า แล้วถ้าพระเจ้ามีอยู่จริงทำไมจึงมีปัญหามากมายเกิดขึ้นในชีวิตของข้าพระองค์เอาล่ะมาดูข้อถัดไป และพระเจ้าทรงหันมาหาเขาตรัสว่าจงไปช่วยคนอิสราเอลให้พ้นจากเงื้อมือพวกมีเดียนเราใช้เจ้าให้ไปแล้วไม่ใช่หรือ กิเดโอนจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์จะช่วยคนอิสราเอลได้อย่างไร ดูนี่ฉันชอบตอนต่อไปนี้ดูเถิด ตระกูลของข้าพระองค์ต่ำต้อยที่สุด ในเผ่ามนัสเสและตัวข้าพระองค์ก็เป็นคนเล็กน้อยที่สุดในครอบครัวของข้าพระองค์พระเจ้าพระองค์เลือกผิดคนแล้ว และถ้าเขาแค่พูดว่าพระเจ้าถ้าพระองค์บอกว่าลูกทำได้ลูกก็ทำได้ลูกผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้เสริมกำลังลูกทีนี้รู้ไหมว่าปัญหาคืออะไรเขามองที่ตัวเองแทนที่จะมองไปที่พระเจ้า คุณจะไม่ทำแบบนั้นถ้าคุณเชื่อว่าคุณสามารถทำทุกอย่างที่คุณควรทำได้คุณจะไม่มองตัวเองเพราะโดยธรรมชาติของเราถ้าเรามองตัวเองเราจะพูดว่าฉันรับไม่ไหว ฉันทำไม่ได้ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วพระเจ้าได้ยินลูกไหมลูกทนไม่ไหวแล้ว <laughs> คุณอาจต้องเลิกคิดแบบนั้นเพราะมันไม่ได้ช่วยให้พระเจ้ารีบลงมือหรอก โอ้พระเจ้า <laughs> ลูกพอแล้วพอกันที <laughs> ลูกยอมแพ้ <laughs> และพระเจ้าก็ตอบว่าพูดจบหรือยัง พูดจบเมื่อไหร่ค่อยมาบอกเราแล้วกัน ฝึกที่จะเห็นด้วยกับพระเจ้ากิเดโอนก็ออกไปและพระเจ้าได้ใช้เขาแต่ต้องมีเหตุการณ์ยืนยันสองสามอย่างทั้งขนสัตว์อะไรพวกนั้น คือไม่ใช่เลยพระเจ้าอยากให้เราเชื่อในพระวจนะของพระองค์ ฉันอยากจะบอกว่าพระเจ้าทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ผ่านทางคุณได้ฉันไม่สนว่าคุณจะเคยเป็นยังไงมาก่อนคุณเรียนสูงแค่ไหนประวัติครอบครัวของคุณเป็นยังไงคุณเคยทำผิดอะไรมาบ้างหรือความสามารถของคุณมีอะไรบ้างพระเจ้าสามารถทำสิ่งอัศจรรย์ที่ไม่น่าเชื่อผ่านทางคุณได้ถ้าเพียงแค่คุณพูดว่าพระเจ้าลูกอยู่นี่แล้วถ้าพระองค์ทำอะไรผ่านคนอื่นได้พระองค์ก็ทำผ่านลูกได้เหมือนกันดังนั้นลูกอยู่นี่แล้ว ลูกเชื่อว่าลูกสามารถทำทุกสิ่งที่พระองค์บอกให้ลูกทำได้ บางคนอาจจะเบื่อชีวิตตัวเอง ใช่แล้วเธอว่าอย่างนั้น เหตุผลก็เพราะว่าคุณไม่คิดอะไรที่เป็นเรื่องตื่นเต้น ให้เราเริ่มคิดว่าไม่มีสัญญาณบอกเลยว่าเรื่องดีๆอาจจะเกิดขึ้นกับฉันในวันนี้ วู้วันนี้แหละจะเป็นวันที่ดี คุณบอกว่าฉันเคยคิดละแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> นั่นแหละประเด็นที่ฉันจะบอก คือรู้ไหมบางทีฉันก็ทูลกับพระเจ้าคือ คือก็ไม่ใช่ทางหยาบคายนะแต่ฉันทูลว่าพระเจ้า ลูกไม่มีทางหุบปากแน่ ถ้าลูกยังไม่ได้รับชัยชนะในเรื่องนี้และฉันเชื่อว่าเมื่อฉันพูดอย่างนั้นแล้วพระเจ้าก็จะเยี่ยมเลย เพราะว่าพระเจ้าอยากให้เรามีความดันทุรัง ถ้าพระคัมภีร์บอกว่าใครก็มีได้คุณก็มีได้เหมือนกัน ถ้าพระเจ้าสามารถทำให้คนอื่นได้อย่างนั้นพระองค์ก็ทำให้คุณได้ด้วยเหมือนกัน แต่ฉันแต่แต่แต่ฉันฉันเป็นคนที่ต่ำต้อยที่สุด ฉันเป็นคนที่จนที่สุดในกลุ่มนี้ <laughs> เลิกมองที่ตัวเองแต่ให้มองไปที่พระเจ้า กันดารวิถีบทที่สิบสามข้อยี่สิบห้า ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าฉันอยากให้คุณคิดและพูดออกมาใคร่ครวญและพูดออกมาใคร่ครวญเสมอใคร่ครวญอยู่เสมอ เวลาที่คุณตัดหญ้าเวลาที่คุณทำความสะอาดเวลาที่คุณขับรถไปทำงาน ลูกไม่รู้วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามลูกรับมือได้และลูกรับมือได้พร้อมกับรอยยิ้มเพราะว่าพระองค์สถิตอยู่กับลูก ถ้าความสุขของคุณคือการที่มีวันยอดเยี่ยมเท่านั้นอย่างนั้นคุณก็กำลังมีปัญหา ล่วงมาสี่สิบวัน เขาทั้งหลายก็กลับมาจากการไปสอดแนมที่แผ่นดินนั้น เขาทั้งหลายกลับมาถึงโมเสสและอาโรนและมาถึงชุมนุมชนอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารปารานที่คาเดช เขาเล่าเรื่องให้ท่านทั้งสองและบรรดาคนอิสราเอลฟังและให้ดูผลไม้แห่งแผ่นดินนั้น เขาทั้งหลายเล่าให้โมเสสฟังว่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้ไปถึงแผ่นดินซึ่งท่านใช้ไป มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ที่นั่นจริงและนี่เป็นผลไม้ของเมืองนั้นพวกเขาเคยได้ยินเรื่องแผ่นดินแห่งพันธสัญญาแผ่นดินแห่งพันธสัญญาตลอดหลายปีที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ตอนนี้พวกเขาเข้ามาใกล้แล้วพวกเขาจึงส่งคนสอดแนมไปดูว่ามันเป็นยังไง จากนั้นพวกเขากลับมาพร้อมกับผลไม้ที่ใหญ่มาก มันใหญ่ขนาดจนพวกเขาต้องให้คนสองคนหามใส่คาน มาบนบ่าเหมือนกับ คานนี่อยู่บนไหล่ของเขาและผลไม้ก็ห้อยลงมามันใหญ่ขนาดนั้นเลยอ่ะ ใหญ่มาก พวกเขาก็พูดว่าโอเค ผลไม้นี่นี่เป็นผลไม้มันน่าอัศจรรย์จริงๆข้อยี่สิบแปดแต่ ตรงนี้เองที่พวกเขาเริ่มหลงทาง แต่ แต่คนที่อยู่ในเมืองนั้นมีกำลังมาก <laughs> แล้วเขาก็เรียกคนกลุ่มนี้ว่าคนฮิตไทคนเยบุสคนอาโมไร ชาวไอชาวไอ แต่คนที่อยู่ในเมืองนั้นมีกำลังมาก และเมืองของเขาก็ใหญ่โตมีกำแพงล้อมรอบ ข้าพเจ้าทั้งหลายยังเห็นคนอานาคที่นั่นด้วย ข้อยี่สิบเก้าคนอามาเลกอยู่ในแผ่นดินเนเกบคนฮิตไทคนเยบุสและคนอาโมไรอยู่บนภูเขา และคาเล็บ คาเล็บที่แสนดี ผู้ที่มีอายุแปดสิบห้าปีที่ทูลขอดินแดนนั้นจากพระเจ้า เขาถามพระเจ้าว่าพระเจ้าโปรดมอบดินแดนนั้นให้ข้าพเจ้าแม้ว่าข้าพเจ้าจะอายุมากแล้วสายตาของข้าพเจ้า ก็ยังไม่พร่ามัวและกำลังของข้าก็ยังไม่ถดถอยลง ในอายุแปดสิบห้าโปรดยกดินแดนนั้นให้ลูกด้วยพระคัมภีร์พูดถึงคาเล็บและโยชูวาที่เขามีจิตวิญญาณที่ต่างจากคนอื่น จิตวิญญาณของคุณเป็นยังไงเอ๊ะแต่แต่แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่แต่ไม่ได้แต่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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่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 ไม่ได้ไม่ได้ ตัดมันออกไปจากคำพูดของคุณ ฉันรู้พระเจ้าทรงแสนดีแต่ ฉันรู้พระเจ้าบอกว่าอย่าเป็นหนี้อะไรใครเลยแต่ตอนนี้ฉันติดหนี้เยอะเหลือเกินฉันแค่แต่แต่แต่ <laughs> ฉันรู้พระคัมภีร์บอกว่าเราต้องบังคับตัวเองแต่ แต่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  นี่คือผลไม้เหมือนกับที่พระเจ้าตรัสไว้ ใช่เลย แต่ ในข้อสามสิบแต่คาเล็บได้ให้คนทั้งปวง เงียบต่อหน้าโมเสสกล่าวว่าให้เราขึ้นไปทันทีและยึดเมืองนั้น ฉันชอบนะ รู้ไหมว่าการที่เราขึ้นไปทันทีมันสำคัญขนาดไหน เขาไม่ได้อยากจะเขาไม่ได้อยากแม้แต่จะคิดมากเกินไปบ่อยครั้งที่เราคิดมากเกินไป พระคัมภีร์บอกว่าดาวิดวิ่งอย่างรวดเร็วเข้าสู่การสู้รบเมื่อเขาเผชิญหน้ากับโกลิอัทเขาไม่อยากคิดว่าโกลิอัทจะตัวใหญ่ขนาดไหนดุร้ายขนาดไหนหรือมองว่าเขาตัวเล็กมากแค่ไหน ทันที ข้าพเจ้ามาหาท่านในพระนามแห่งพระเจ้าจอมโยธาและข้าพเจ้าจะประหารท่านและตัดศีรษะของท่านเสีย เขาพยากรณ์อนาคตของเขา คุณอาจจะคิดว่าพระเจ้ามีสิ่งที่ดีเตรียมไว้แล้วสำหรับคุณแต่คุณคิดมากจนเกินไปคุณคิดมากกระทั่งมันดูดเอาพลังชีวิตของคุณไปหมด คุณคิดมากเกินไปจนคุณกลัวหัวหด คิดจนคุณตั้งตัวไม่ได้แล้วก็ลืมไปว่าคุณเป็นใครในพระคริสต์ บางครั้งฉันก็ไม่รู้ตัวกำลังทำอะไรฉันก็แค่ออกไปแล้วก็ลงมือทำ <laughs> ฉันบอกเดฟเสมอฉันไม่รู้เลยว่าเรามาจากจุดเริ่มต้นจนมาถึงตรงนี้ได้ยังไง ฉันหมายถึงคุณจะไม่รู้คุณจะไม่รู้เลย รู้ไหมตอนที่เขาให้ดูรูปว่าเนี่ยเราเริ่มทำงานรับใช้จากชั้นใต้ดินที่บ้านคุณก็คงจะคิดไม่ถึงแน่ เห็นไหมสิ่งที่คุณไม่เข้าใจก็คือมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ฉันจะทำสิ่งเหล่านี้โดยไม่มีพระเจ้าช่วยเป็นไปไม่ได้เลย มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่เพราะพระเจ้า ฉันหมายถึงไม่มีทาง เกิดขึ้นไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ไม่มีทาง ไม่น่าจะเป็นไปได้การอัศจรรย์มาพร้อมกับการลงมือทำ อาเมนไหม ฉันต้องเริ่มเห็นด้วยกับพระเจ้าถ้าพระองค์บอกว่าฉันทำได้ฉันก็ทำได้ มีสิบสองคนเข้าไป สิบคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้มีแค่สองคนที่บอกว่าเป็นไปได้ เพราะพวกเรามีกำลังสามารถที่จะเอาชนะได้ ฝ่ายคนทั้งปวง ที่ขึ้นไปสอดแนมด้วยกันกล่าวว่าเราไม่สามารถสู้คนเหล่านั้นได้ <laughs> สองคนบอกว่าทำได้แต่อีกสิบคนบอกว่าไม่ได้ คุณจะต้องต่อสู้กับหลายคนในชีวิตที่คิดในแง่ลบถ้าคุณอยากจะทำอะไรเพื่อพระเจ้าอย่าคิดว่าการที่พระเจ้ามอบบางอย่างไว้ตรงหน้าคุณและทุกคนจะปรบมือให้กำลังใจคุณทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าฉันทำงานนี้ไม่ได้แน่ฉันบ้าฉันเสียสติ ฉันถูกเชิญออกจากโบสถ์ฉันเสียเพื่อนหมดเขาว่าฉันเสียสติ แต่ <laughs> ฉันยืนอยู่ตรงนี้แล้วไง ฉันเข้าใจว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น ฉันเข้าใจดี ฉันคงจะคิดว่าตัวเองบ้าเหมือนกัน ถ้าฉันคิดเรื่องนี้มากๆ แต่ฉันไม่ได้คิด ฉันอยากให้คุณเข้าใจตรงนี้ ข้อ สามสิบสาม เราจะจบด้วยพระวจนะตอนนี้ ในข้อ สามสิบสาม ที่นั่นเราเห็นคนเนฟิล คนอานาคผู้มาจากคนเนฟิล ในสายตาของเรา เราเป็นเหมือนตั๊กแตนโม ในสายตาของเขาก็เหมือนกัน ทำไมเขาไม่เชื่อว่าเขาจะเอาชนะได้ เพราะว่าในสายตาของเขาเอง เขาก็เป็นเหมือนแค่แมลงตัวเล็กๆ เมื่อเทียบกับยักษ์ตัวใหญ่ พวกเขามองดูตัวเอง แต่ไม่ได้มองที่พระเจ้า คุณรู้ไหมเรามักจะพูดกับตัวเอง และลักษณะที่เราพูดถึงตัวเองนี่แหละที่มันสำคัญมาก โดยเฉพาะเวลาที่เราพูดถึงตัวเองกับตัวเอง อดีตของเราหรืออนาคตของเรา มันสำคัญมากว่าคุณจะพูดถึงตัวเองในแบบที่พระเจ้าอยากจะพูดถึงคุณ ถ้าพระองค์จะพูดกับคุณ คุณจะรู้ได้ว่ามันจะเป็นยังไงด้วยการศึกษาพระวจนะของพระเจ้า คือฉันมักจะพูดว่าคุณไม่มีวันหนีไปจากตัวเองได้ เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากที่จะพูดถึงตัวเองกับตัวเองในลักษณะที่ถูกต้อง
หนังสือของ จอยซ์ ไมเออร์ เป็นหนังสือที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนมากมาย และเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดทั่วโลก สนใจสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ ตามร้านหนังสือคริสเตียนทั่วไป หรือที่ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ สาม แปด แปด หนึ่ง
คุณมีความหมายกับพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์ มากกว่าที่คุณคิด เราขอขอบคุณท่านและเพื่อนของท่านที่ทำให้พันธกิจนี้เป็นไปได้ เราเลี้ยงอาหารเด็กยากจนช่วยเหลือผู้ที่ขัดสนและประกาศเรื่องราวของพระเจ้า ติดต่อและเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ เจ เอ็ม เอ็ม ไทยแลนด์ ดอท เน็ต ดูรายการออนไลน์สั่งซื้อหนังสือและข่าวสารต่างๆ มาร่วมแบ่งปันความรักของพระเยซูคริสต์แก่คนทั้งโลกด้วยกันรายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์